โรงเรียนชุมชนบ้านกู่ป่าเป้าประชานุเคราะห์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีบุคลากรครู 14 คน นักเรียนทั้งหมด 224 คน บริหารงานโดย นายสุมน ถาเตรียม ตามแนวทางการพัฒนาการจัดการศึกษา บ้านกู่โมเดล คือ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมี B Basic Skill ทักษะพื้นฐานที่สำคัญรอบด้าน ส่งเสริม A Attitude คุณธรรมพื้นฐาน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมี N Network ภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือทั้งในและต่างประเทศ พัฒนา K Knowledge ให้โรงเรียนชุมชนบ้านกู่ป่าเป้าประชานุเคราะห์ เป็นองค์กรแห่งการสร้างองค์ความรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมกับพัฒนา U Unity ทีมงานบุคลากรครูที่มีความเข้มแข็ง ร่วมมือร่วมใจกันในการขับเคลื่อน พัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านกู่ป่าเป้าประชานุเคราะห์ ได้พัฒนาระบบการจัดการเรียนรู้ พัฒนาห้องเรียนทุกระดับชั้นให้เป็นห้องเรียนอัจฉริยะ Smart Classroom เพื่อให้ครูสามารถออกแบบกระบวนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจในกิจกรรมการเรียนรู้มากขึ้น นักเรียนมีส่วนร่วมใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม อีกทั้งครูและนักเรียนสามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ได้โดยง่าย รวดเร็ว สื่อการเรียนรู้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนชุมชนบ้านกู่ป่าเป้าประชานุเคราะห์ ได้รับความร่วมมือจากองค์กรภายนอก จากประเทศเกาหลี ในการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์เรียนรู้ได้แก่ 1. การเรียนรู้วัฒนธรรมภาษาเกาหลีพื้นฐาน ในรายวิชาเพิ่มเติม ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. การเรียนรู้ทักษะการต่อสู้เทควันโด เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย ในกิจกรรมเสริมหลักสูตร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. การส่งเสริมทักษะอาชีพด้านเบเกอรี่และเครื่องดื่ม ในรายวิชาชุมนุม ผู้เรียนสามารถนำทักษะที่ได้ฝึกฝน ไปพัฒนาเป็นอาชีพของตนเองได้ในอนาคต เปิดโลกกว้างทางการศึกษา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วย Smart Classroom สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความสุข พัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ